สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้พ่อเฮงสิพาพี่น้องนะครับ มาตามเลข ขึ้นกระดานของคุณตาสอนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเป๊ะเลยนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ มื้อนี้มาเองเลยครับ ตามเองเลยย่านพี่น้องบ่โชคดีนะครับย่านพี่น้อง บ่ได้ของดีทั้งเพิ่นนะครับ
ใจดีเนาะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้คือหลายแถวเนบัตรที่นี่ <laughs>
โอ้โหมีเจ้าของเนาะ
อุ้ยที่ว่ามืด
ได้สั้น
เออ
นี่สอต้องอยู่ทั้งที่อะไรสอนอะไรให้
เนี่ยล่ะ
เอาคือสิ่งยากแถวทางดังสวัสดีครับ
เรา
ครับครับสวัสดีจ้า
อ่า
ดวงศูนย์แปดภาพ
ไอ้ บ่าว แต่ว่าว่ามันหันเข่าเลยเนาะตรงๆเลย
เอาเอาตกครับ
เขาตกครับ
เนี่ย
เอาตกครับ
โอ้เข่าตัวกลับกระซับตรงตัวเนี่ย
อันนี้สอ
อ่า
นี่สอ
มัน
นี่
อุ้ย
ออกย้อนหลังตัวนี้
นี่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 สอ พวกหนูเปิดกล้องเมื่อแม่นถือโซ่ให้เพิ่นนะ
ใช่ละ
เอาโอ้
เปิดกล้องแล้ว
เออ
เหรอ
นี่นี่ เอาขึ้นอีกยับขึ้นอีก
นี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อของคุณตาสอเลขขึ้นกระดานโอ้ได้ฉายาใหม่ พญายสอขึ้นกระดาน <laughs>
หนูว่าแต่ยายสอขึ้นไป
อ่าเลขขึ้นกระดานนี่นะครับเจ็ดห้านะครับเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นก็ให้สามหางโป๊ะเชะเลยนะครับ ลงสำหรับผู้ทุนน้อยผู้ทุนหน่อยนะครับ อ่า งวดนี้เขาก็สิมาตามคุณตาสอคือเก่านะครับ เพื่อนำเอาแนวทางโชคลาภไปสู่พี่น้องเบิ่งชมแล้วก็เอาไปพิจารณานะครับเนาะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับคุณตาเพิ่นก็ กันฝันดีเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังกันฝันบ่ดีเพิ่นก็บ่เว้าสู่ฟัง <laughs> กันได้ตัวดีๆเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ ขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อคุณตาสัอนะครับ
คร บครับครับ
งวดที่ผ่านมานี่นนทิยามาทายตาสอสองคลิปเนาะคลิป
งวดนี้
ครับผม
แรกคือคลิปนี้เข่า
ครับคิดแรกเข้า
คลิปที่สองบ่เข่าผู้ลาง
เข้า
อ๋อ
คนเพิ่นบ่เข้าใจนะเพิ่นเห็นแต่คลิปที่สองคลิปแรก
อ๋อ
อืม
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่า
อืม
ลงช่องไม่เห็นมีเลยเพิ่นว่า
อืมอืม
อ่า
จังสีวางไหนเนาะมันเข่าคลิปแรกคลิป
ตัวเลขไม่เข้าก็ว่าบอกว่าเข้าเตีย
เออ เข่าคลิปแรกคลิปที่สองบ่เข่าเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา
<laughs> ครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องก็ต้องตามทุกคลิปนะครับเด้อตามทุกคลิปนะครับเพราะว่าคุณตาสอเพิ่นให้บ่หลายดอกให้เทื่อละสองสามคู่ นะครับแต่ว่ากันบัดบางเทื่อเพิ่นก็ฝัน ฝันโค้งสุดท้ายจังซี่เพิ่นก็กันสิกักไว้ก็ย่านมันออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใด เพิ่นก็เอามาเว้าสู่ฟัง นะครับ งวดนี้เพียงใดเนาะคุณตา
เออวันนี้ก็ฝันอยู่
ครับ
ฝันเห็นคนอยู่กับบ้านนี่ล่ะอืม
คนอยู่กับบ้าน
นะคนอยู่กับบ้านหลานตะไคร่นะ
ครับ
แต่ว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิแต่งงานใหม่
อืม
เออ สิแต่งงานใหม่ บาดนี้เพราะว่าว่าสิแต่งงานใหม่แล้ว เพิ่นก็เว้าเลขมาเว้าเลขออกมา
โน้ว่าเลขแบบใดครับ
เออแบบ แบบหนึ่งสี่ จังสี่นะ
อืม
นี่สอถามเพิ่นบอกค่ะเพิ่นถึงบอกเลย
บ่ได้ถามได้ยิน
เพิ่นเว้าเอง
หูเนี่ยได้ยิน
ค่ะ
ได้ยินตอนหนึ่งสี่ ก็เลี้ยวหาได้ไหมเลี้ยวหาคนเว้า
อืม
มีแต่เสียง
พัดไปเห็นตัวเลขหนึ่งสี่อีหลี นี่ละออกตัวนี้ละว่ากันว่า
อืม
อ้าว
เออ นั่นละออกตัวนั้น
มันเสียงคนหรือเสียงผีเนี่ย
เสียงคนเสียงคน
บ่ค่ะ
เออเสียงคนนี่ละบ่แม่นเสียงผี
เอาสิแยกแยะออกกันเลยว่าเสียงคนเสียงผี
เสียงผีก็สิเว้าเย็นๆตัวเนาะ
บ่
ว้าย
เสียงคนเว้านี่ล่ะ
<laughs> เบื้องหนังหลายบ่
เออเสียงคนเว้า
<laughs> ก็สิคือที่หนังผี
<laughs>
เออ บอกหนึ่งสี่แล้วก็ยังว่า
จินตนาการไปตัวเนาะ
ว่า สามแปดนี่ก็ ก็งามก็ดีแล้วสามแปดก็น่าสนน่าสนนั่นนะแปดสามแปดสาม
เพิ่นว่า
เพิ่นเว้าต่อไปอีก
เพิ่นเว้าต่อบ่ครับ
อืมเพิ่นเว้าต่อ
เอา
อืม
อืม
โอ้หนึ่งสี่แล้วก็ว่าแปดสามก็งามเด้อติ
อืมเออ
โอ
เอ
ก็ก็ส
้
า
วยก็งามนะ
จ้า
เออ บ้านนี้เลขสี่สี่ เนี่ยฝันเห็นจะไม่ยิ่งสามคนเนาะ
จ้า
ฝันเห็นลูกไผ่แน่ฝันเห็นคนที่บอกเลขแน่
อืม
แล้วฝันเห็นน้องสาวแน่
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นซีซีนะเนี่ยจะไม่ยิ่ง
โอ้ยแต่
จ้า
เดี๋ยว
ผู้หญิง
อืมสามคนก็เลยตีเป็นซีซี
ว่าสิบ่สามสี่นำบ่ตา
ท่านเว่าไปมันก็จังว่าล่ะมันก็บ่แน่นอนแต่ว่า
<laughs> เออ มัน
ท่านเว่าไปแล้วมันก็สิเป็นหลายตัว
อืมที่หลายตัวโพด
อ่า
แต่ว่าฟังความฝันเอาตีตื้มเอา
ตีตีมา
อ่า
ไอ้ ไอ้ที่ว่าลูกไผ่นี่ก็ฝันว่ามันมีทองมานั่งยองย่อ มานั่งยองย่อต้นหา ไอ้ พ่อปู
ค่ะค่ะ
เออผัดเบื้องทองเอานี่ทองใหญ่ตัวเอง
ครับ
ในลูกไผ่ก็เลยตีเป็นซีซี
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
นี่ละ
อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่า
อ่า คิดว่า
ถึง ถึงความฝันมาบอก
อืม
ถึงอันฝันเห็นลูกไผ่หลานไผ่นี่ก็
อ่า มานั่งยองย่อนั่นเรื่องมานั่งยองย่อว่าว่ากัน
อืม คือคนท้องนี่ติ
อืม
โอ้
ย่อต้นหาพ่อปู
อืม อืม
เลยตีเป็นซีซี
ตีเป็นซี่ซี่
นี่ละตีเลขการออกมาได้ก็ได้ซ้ำนี่ละ
อ๋อ
อ๋อเลข
โอ้เตรียมขึ้นกระดานแล้วตอนนี้
ครับ
อย่าลืมมันบ่ค่ะอย่าลืม
อ๋อเตรียม
เออ
แล้วเขียนให้หมดสุด
ขึ้นกระดานแล้ว
การออกมาก็ได้ทั้งสี่ก็
โต
ครับ
จักกี่ว่าจังไงว่าตามความฝันให้ฟัง
ครับ
อ่า
โอ้เอ่อได้ตัวเลขออกมาหนึ่งสี่สี่สี่แล้วก็แปดสาม
อ่า ครับนี่ละแปดสาม
ครับโอ้
อืม
กันนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ว่า
อ่าตัวเลขที่พุทธาสอนะครับ เพิ่นฝัน เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขออกมาได้หนึ่งสี่สี่สี่แล้วก็แปดสามนะครับ
ที่ว่าคนบอกนี่บอกหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แปดสาม
หนึ่งสี่ก็แปดสามที่เพิ่นว่าเลขงวดนี้หนึ่งสี่เด้อแปดสามก็งามเด้อเนาะถ้าหนูจำบ่ผิดที่แรกตาสอเว้าเนาะ
อืม เออเออแปดสามจะงาม อ่าแปดสามจะงาม
อืมนี่หนึ่งสี่กับแปดสาม
ว่าซีซีนี่ เพราะฝันเห็นมันยิ่งตีซีซีแล้วอ่ะ ร้านร้านผู้น้อยผู้นี้ก็ไป ตีตะบายเลยไอ้ตีทะเบียนรถ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ทะเบียนรถตัวใดคันใดค่ะ
ตัวตัวซาเล้งซาเล้ง
ทะเบียนหยังอยู่หั่น
เจ็ด เจ็ดซีซี
เอา
อ้าวเจ็ดสี่สี่
อืม นั่นละงาน บนล่างนาจะออกทั้งสองตัวนะ
บ่เลขทะเบียนรถคันนั้น
ออกทั้งบนออกทั้งล่าง
สามตัวมีตัวใด
เจ็ดซีซี
เจ็ดสี่สี่
แต่ว่ามันมีสี่ตัวสองเจ็ดสี่สี่
ว้าย
อ๋อสองเจ็ดสี่สี่
ผมก็สิล่ำเอาหมดแล้วถึงสองเจ็ดอ่ะ
โอ้เพิ่นตีทะเบียนเลย
อ่า ตบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ถ้าเก้าเด็กน้อยตีทะเบียนนี่หนูเคยเจออยู่เด้อออก
อืม
เออ
มันจะออกเด้
อีหลีเด้อ
เอานี่ไปเบิ้งเอาป้ายนี่ไปว่างไว้มันก็เป๊ะเป๊ะอีกที่เขา
อื
ว่า
อืม
ม
<laughs> เพิ่นก็ยังไปนำไปตีทะเบียนเป๊ะๆอยู่ที
เออแต่ว่าก็เด็กน้อยหรอกว่าตามภาษามันเรียนมัน
อืม
เด็กน้อยเพิ่ง เอ่อ
เอ่อหกเดือน
ที่ว่าฮัดอันเขานั่งรถกลมๆรถกลมๆพาเขาแลนเนาะพาเขายางไปเขาไปหามอไซค์
เออ เออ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 หาเมื่อใช่
เด็กน้อยคนนั้น
เออคนนี้ละ
เขาหัดยาง เขารถผ้ายางเนาะรถกลมๆผ้ายาง
เออรถเออ
เพิ่นตีเพิ่นตีลงซีซีเลยบ่ครับ
ตีทะเบียนซีซี
ที่ซีซี
อ๋อ ว้ยคือว่าไปตะมันเถอะเนาะประเทศนี้
เพราะว่าหนูเคยเลี้ยงหลานนะ
อืม
เลี้ยงหลานตอนนั้น หลานไปตีทะเบียนมอไซค์ก็ตีแบบนี้แหละทะเบียนหนึ่งหาหกมา
อืม
เลขก็ออกหกหาไหม
แต่ว่าไป ไปเสียงเลขซีซี ก็ได้ได้ฝันว่าได้กินขนมปังนี่บ่ นั่งกินขนมปัง
ค่ะ
โอ้ของหวานตัวนี้
นั่งกิน
โอ้ของหวานอย่างดีเด้อคุณตาเด้อ
แต่ว่ามันออกบ่ออกนี่บ่บ่รู้
เลขอยู่ในนี่มีหนึ่งสี่สี่สี่แปดสาม ถามผู้คนฝันนี่คุณตาสอมากโตใดหลายก็มูแน่นี่
เอาตัวมัก <laughs> เอาครูมักที่ <laughs> เออ
ตัวมากก็แปดสามว่ามันมักนะอืม
มากแปดสามสี่สี่บ่มักมันบ่อ่าร้านตีทะเบียนนี่บ่มักมันบ่
ก็ เฉลี่ยแล้วมันก็ห้าสิบห้าสิบเบิดทั้งสามตัวนี่นะ
อืม
อืมห้าสิบ
มันมีสิทธิ์ออกบนล่าง ทั้ง
อื
อืม
ได้นะ
ม
ออกที่บนก็ได้ออกล่างก็ได้ออกมัน
อืม
แค่สามหาง
ค่ะ
มันจะออกทั้งบนออกทั้งล่างก็ได้
ครับ
เพราะว่าห้าสิบห้าสิบ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้หลานก็ตีมือเป๊ะๆ ตัวนี้คนบอกนะนะคนเบา
อืม อื ม
มันมันหาสิบหาสิบเบิด
ซ้ำๆกันเลยเนาะ
ซ้ำๆกัน
ครับ
อื ถ้าพูดถึงร้านก็บ่หลายเด้เพราะเลขซีซีบ่ได้กลับยากเนาะ
แม่น
มันกลับมาแล้ว
เลขที่สี่ ลดไปอีกบ่ต้องกลับลดไปอีกฉันซื้อร้อยก็ลดร้อยหนึ่ง
อือหือบ่ได้
ซื้อพันก็ลดพัน
อ๋อมันซื้อแต่ เนาะบนล่างมันบ่ได้กลับมันเลขเบิ้ลนะ
อืม
คุณตาสอน
สามตัวจำได้เบิด
ไอ้ งวดนี้บ่ครับ
ครับ
เห็นเป็นสามตัวพร้อม
พร้อมกันนะพันมือขึ้นเดียวพร้อมกัน อันนี้อีกขึ้นหนึ่ง
อืม
ตัวนี้กับตัวนี้ขึ้นเดียวกันกับอีกสามตัวบ่บ่ได้เว้า
อ๋อ
สามตัวก็ขึ้นเดียวกันกับหนึ่งสี่กับแปดสามนี่
อ่า อ่านั่นแมนแมน
เอาตัวใดก็ได้คุณตาเอา
คือบ่บอก
ตัวใดก็ได้
มันมันตัวดำมันบ่แดงไง
รอด บ่แดงคุณตาสอเขียนใส่มุมนั่นก็ได้ค่ะมุมมุม
ดำกระยาเอา อืม
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง
มาไหม โอ้นี่คือตัวที่ฝันเห็นสามตัวพร้อม
เห็นสามตัวนี้
สามตัวพร้อมหนึ่งแปดเก้านี่บ่ครับ
ครับครับหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่ง
เก้า
เก้า
แปดเก้าคุณตาสอฝัน ฝันเห็นสามตัวแต่ว่าบ่สีแดง
แม่นสีดำเป็น
เป็นสีดำนะครับ แต่ว่าหนึ่งสี่นี่เป็นสีแดง
สีดำสีดำที่กันเบิดสามตัวเนี่ยดำเบิด
ฮะ โอ้ดำน้ำกันเบิด บ่เป็นสีแดง
โอ้
ครับโอ้บ่เป็นสีแดงเนาะครับเนาะเป็นสีดำเพิ่นว่า
ขึ้นเดียวกันฝันได้ทั้งสองตัวสามตัว
อืม
อื
จำแม่นนะ
มก็จำแม่นคักแต่บัดนี้
ลูกขึ้นตีสามก็
เขียนเลยเลย
ไม่กินกาแฟเออกินกาแฟหนึ่งข่าวล่างตัวล่างซ้ำ ฟังข่าวฟังข่าวตอนตีสาม
อื
กูเมื่อ
ม เลขสามตัว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตาเดี๋ยวเอาโชว์
คุณบ้านปิดอยู่หนูปิดซื้อๆคนละคนละช่องเลย
โชว์กันนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นตัวเลขที่คุณตาสอนนะครับเพิ่นฝันได้ภายในคืนเดียวนะครับเนาะมีหนึ่งสี่สามตัวกับมีหนึ่งแปดเก้านะครับแล้วก็แปดสามส่วนซีซีนี่เพิ่นฝันเห็น ลูกไผ่เพิ่นมาดัง นั่งอยู่ต้น ทางหน้าเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยตีเป็นซีซี นะครับ เอาพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อกับแนวทางนะครับความฝันของคุณตาสอนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าอยู่นะครับ เข้าตัวกลับนะครับเพิ่นให้เจ็ดหามันออกหาเจ็ดงวดนี้กับโบแน่คือกันอาจสิมาถึงล่างถึงบนก็เป็นได้นะครับพี่น้องหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อนะครับ ถ้าได้เป็นโชคลาภนะครับหรือว่าพี่น้องบ่มักกับพานก็ได้นะครับเบิ่งเป็นความบันเทิงนะครับพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อว่ามีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใด นะครับอ่าว่ามีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใด การลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องพิจารณาดีๆนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อที่เอามาแบ่งปันให้กับ
ครับ สู้ๆมันมันทุกคนทุกคนเด้อมันมัน
ทางช่องของเฮาลูกหลาน ครับผมครับผมขอให้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ
ครับ